สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ก็มารายงานตัวประจำวันอังคารนะครับผมที่1นะครับดูนะครับทำงานตอนเช้านะครับผม โอ้ฝนตกนะครับทุกวันเลยนะครับเนี่ยฝนตกฝนตกเลย ฝนตกถนนลื่นนะครับดูครับ ระวังนะครับฝนตกถนนลื่นนะครับเพื่อนๆครับดูได้ที่ทำงานของผมครับก็มาปฏิบัติหน้าที่เช่นทุกวันนะครับ6 โมงเช้าก็เข้า เวรแล้วนะครับ ก็เลิกประมาณ6 โมงเย็นเหมือนเดิมครับ12 ชั่วโมงครับผม ไม่มีวันหยุดสำหรับการทำงานนะครับ ห้ามเจ็บห้ามป่วย ห้ามขาดงานนะครับดูนะครับ ดูนะครับ ที่ทำงานของผมก็ประมาณนี้แหละครับ ดูนะครับ ก็ดูความเรียบร้อยในนี้แหละครับ หน้าที่รปภ.ก็ต้องดูแลความเรียบร้อยนะครับผม ครับ สนใจก็ มีรถให้ดูนะครับเนี่ยมาเลยนะครับสาขาวารินชำราบนะครับ ตอนบรรยากาศตอนเช้าๆครับโอ้ยรถเนาะ นั่นแหละ แก๊งมอเตอร์ไซค์ครับ นี่แหละครับบรรยากาศจะเช้าๆฝนเพิ่งหยุดนะครับตอนเช้าก็ปล่อยๆมาเวลาเดินทาง ดูนะครับ น่าจะไม่มีแดดครับวันนี้ ฝนฟ้าครึ้มมาทั้งวันเลยเมื่อวานนี้ก็ตกครับตกแรงด้วย ออกจาก บริษัทไปก็ ยังไม่ถึงบ้านครับ ก่อนถึงบ้านประมาณ2 กิโลนี่โอ้โหมืดฟ้ามัวดินมาแล้วนะครับแรงเมื่อวานนี้ก็แรงอีก โอ้ย บรรยากาศฝน ลำบากนะครับหน้าฝนเนี่ยไปไหนมาไหนก็โอ้ยขนาดเสื้อกันฝนเอาไม่อยู่ครับมันแรงมากแรงจนแบบแต่มันไปปล่อยเสื้อกันฝนเอาอยู่ แต่ถ้ามันแรงมากก็ไม่ไหวนะครับ นะครับพาเพื่อนมาดู รายงานตัววันอังคารนะครับวันนี้ก็คุยกับเพื่อนๆนะครับผม ดูมาดูบรรยากาศตอนเช้าๆครับเอ้ยเนาะมันก็ดีแหละ ถ้ามันไม่ตกอะถ้ามันครึ้มแบบนี้ทั้งวันมันก็ไม่ร้อนอะเนาะ อากาศก็เย็นสบายดีครับผม ครับ มาดูบรรยากาศ ยามเช้าครับหน้าที่ทำงานของผมเองครับเนี่ยยังร้านยังไม่ได้ ก็ประมาณเปิดร้านก็ประมาณ7:30ครับ รั้วยังไม่ออกเลยใช่ไหมยังไม่7:30ก็ต้อง รอพนักงานเขามาเอากุญแจมาให้เราเปิดนะครับผม ครับ สวยนะ บรรยากาศตอนเช้าๆ นะดู หน้าฝนมันจะเขียวชอุ่มแบบนี้แหละครับ ดู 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 พาเพื่อนมาชม ยามเช้าประจำวันอังคารครับผม ดู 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 ดูนะครับ นะครับ คนก็ต้องออกมาทำมาหากินกันนะครับ ดูตอนเช้าจะคึกคักนะ ไปทำงานกันนะครับ โอ้ ชมบรรยากาศไปเรื่อยๆ นะครับ เช้าเย็นๆ ก็โอเคเนาะ บรรยากาศยามเช้า นะครับ เหตุการณ์โดยรวมก็ปกติครับ วันอังคารนี่ปกติ ปกตินะครับ รถเนาะ ต่างคนตื่นเช้ามาก็ต้องทำมาหากินกัน ไม่ว่าเราไม่ว่าเขาแล้วเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินกัน ใครตื่นเช้าก็ได้เปรียบเนาะ คนตื่นเช้าก็ได้เปรียบ เพราะว่าเขาตื่นเช้าเขาก็ได้ทำได้เยอะกว่าคนตื่นสายเนาะ คนตื่นสายก็อาจจะทำอะไรได้น้อยกว่าคนที่ตื่นเช้านะครับผม ดูบรรยากาศ วันนี้คิดว่าไม่น่าจะมีแดดนะครับ ดูอะไร ทำท่าจะมาอีกแล้วครับฝน แต่ถ้าเรามาถึงที่ทำงานแล้วก็ไม่มีปัญหานะ ตกก็ตกไป แต่ตอนเดินทางเนี่ยลำบากครับ น้ำขังตามถนนเนี่ย ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วอันตรายมากนะครับผม เดินทางก็ถ้าพวกเพื่อนๆ ที่ใช้มอเตอร์ไซค์ก็ระมัดระวังด้วยนะครับ วันก่อนก็ผมก็ขี่รถตกถนนเหมือนกัน น้ำมันท่วมครับผม ดีถนนมันไม่ลึกนะ ไม่งั้นก็แย่เหมือนกันนะครับ เดินนะมันไม่ลึก ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ดูนะครับ เช้าๆ มันก็ประมาณนี้แหละเนาะ มันก็มีปรอยๆ มานะครับ แต่มันยังไม่แรง พายุเข้าก็แบบนี้แหละ โอ้ ลำบากครับ ไปไหนมาไหน ครับ เยี่ยมยอด ยอดเยี่ยม กับบรรยากาศหน้าฝนครับผม ขอบคุณเพื่อนๆ ที่เข้ามาให้กำลังใจนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับผม